สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับในช่องช้างเผือก Official นะครับ วันนี้นะครับได้นำพระดีๆนะครับ มาลงใน YouTube นะครับ ขอบคุณพี่น้องๆนะครับ ที่เข้ามาแวะมาชมมารับฟังนะครับ ติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ รูปหล่อหลวงปู่สุข วัดโพธิ์ทรายทอง จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นเกจิชื่อดังแห่งภาคอีสาน เป็นพระที่ดีมีพุทธคุณที่เลื่องลือมานาน สมญานามว่าหลวงปู่สุขแห่งอีสานใต้ ถ้าไม่มีหลวงปู่สุขปากคลองพระรามเท่า ก็ใช้หลวงปู่สุข วัดโพธิ์ทรายทอง แห่งบุรีรัมย์ได้นะครับ แทนครับ เนื้อโลหะผสมนะครับ พระที่มีพุทธคุณสูงครับ มาชมเนื้อนะครับ นะครับ สภาพสวยน่ารักนะครับ หนูเห็นตาเห็นหน้าปากจมูกนะครับ พระที่ดีนะครับ สวยงามนะครับ การหล่อนะครับ ได้ขึ้นรูปดีมากเลยครับ เนื้อโลหะผสมนะครับ ครับขี้เบ้าบล็อกจึงติดอยู่นะครับเป็นพระเกจิดังๆนะครับ ถ้าไม่มีหลวงปู่สุขวัดปากคลองคำเท่า ก็ใช้หลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองได้นะครับ ในแขวนครับ เหมือนตัวแทนของท่านครับ เป็นเกจิที่ดังครับอีสานใต้นะครับ ครับการหล่อสวยงามมากนะครับ คมชัดนะครับ เป็นพระหลักล้านนะครับเป็นพระหลักล้านครับหาได้ยากนะครับ อาจ สิทธิ์ ครับยังโทรมาหาเลยนะครับว่า มีหลวงปู่สุข วัดโพธิ์ไทรทองหรือไม่นะครับ ก็ได้เจอเพิ่งเจอนะครับเป็นองค์ที่สองนะครับ ครับ ครับ จุดนะครับ ครับสวยงามน่ารักน่ารักนะครับ อาจจะต้องใช้นิดหน่อยนะครับ สภาพ สวยครับ ธรรมชาติของพระนะครับ อร่อยนะครับ นักสะสมนะครับบางทีนะครับ สะสมเพื่อครับ ความสุขของเขานะครับ อ่าเดี๋ยวนี้หาดูได้ยากนะครับ หาดูได้ยากนะครับ ท่านเกิดปีเถาะนะครับ ปีเถาะครับ ร้องได้นะครับ ขอบคุณนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้าแวะมาชมมารับฟังช่องช้างเผือกนะครับ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับคลิปหน้าจะมี อะไรดีๆครับมานำเสนอนะครับ สวัสดีครับ